นึกภาพดูสิครับ นักศึกษาหญิงสาวคนหนึ่ง ถูกครูสอบไล่ถามให้ลบเครื่องสำอางออกซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะสงสัยว่าความสวยของเธออาจจะเป็นผลจากการแต่งแต้มแต่สุดท้ายแล้วทุกอย่างกลับพิสูจน์ได้ว่ามันเป็นความงามที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติแท้ๆ และนี่คือเรื่องราวที่ทำให้โลกออนไลน์เดือดปุดปัง แต่เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งคิดว่านี่เป็นแค่เรื่องความสวยงามธรรมดาธรรมดา เพราะมันซ่อนความขัดแย้งที่ลึกซึ้งกว่าที่ใครหลายคนคิด มาดูกันว่าทำไมเรื่องนี้ถึงกลายเป็นไวรัลขนาดนี้และอะไรคือส่วนที่หลายคนมองข้ามไป ในเดือนมกราคมที่ผ่านมาหู ซินอี้ หู ซินอี้ นักศึกษาปริญญาตรีชาวจีน จากมหาวิทยาลัยการสื่อสารแห่งประเทศจีน Communication University of China หรือ ซี ยู ซี ได้กลายเป็นดาราในโลกโซเชียลมีเดียอย่างฉับพลันหลังจากที่เธอเข้าร่วมการสอบเข้าศิลปะของมหาวิทยาลัยในกรุงปักกิ่ง โดยเฉพาะในวิชาการออกอากาศ Broadcasting Exam ซึ่งเป็นการทดสอบความสามารถในการนำเสนอข่าวสาร และการเป็นพิธีกรที่สำคัญมากสำหรับใครที่ใฝ่ฝันอยากทำงานในวงการสื่อสารมวลชน เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อกรรมการสอบสังเกตเห็นความสวยโดดเด่นของเธอ แม้ว่าเธอจะแต่งหน้าบางๆ หรืออาจจะไม่ได้แต่งหน้าเลยก็ตาม และเกิดความสงสัยว่ามันอาจจะเป็นผลจากการใช้เครื่องสำอางที่ซ่อนเร้น ดังนั้นจึงขอให้เธอลบเครื่องสำอางออกถึง ห้า ครั้งเพื่อยืนยันความเป็นจริง มีรายงานด้วยว่าผู้สอบคนอื่นๆ ยังต้องตรวจสอบ โดยการดึงขนตาของเธอเพื่อดูว่ามันเป็นของจริงหรือไม่ ซึ่งอาจฟังดูน่าตกใจสำหรับใครที่ไม่คุ้นเคยกับการสอบแบบเข้มข้นนี้แต่ในวงการศิลปะการแสดงและสื่อสารการตรวจสอบความเป็นธรรมชาติของรูปลักษณ์มักเป็นเรื่อง องค์สำคัญเพื่อป้องกันการโกง หรือการใช้เทคนิคที่ไม่ถูกต้อง เหตุการณ์นี้จุดประกายการถกเถียงอย่างรุนแรงในโลกออนไลน์ ชาวเน็ตหลายคนแสดงความสงสัยเกี่ยวกับความงามที่แท้จริงของเธอ โดยมีคอมเมนต์เช่น ไม่ต้องพูดถึงตาสองชั้นเลยนั่นถุงใต้ตาจริงๆเหรอ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าบางคนยังคงไม่เชื่อว่าความสวยแบบนี้เกิดขึ้นได้โดยธรรมชาติ และนี่คือจุดที่เรื่องราวเริ่มกลายเป็น controversy เพราะมันสะท้อนถึงการตัดสินความงามในสังคมที่มักถูกครอบงำด้วยมาตรฐานที่ไม่สมจริง และการอิจฉาหรือความสงสัยที่อาจเกิดจากความไม่พอใจส่วนตัวแต่เดี๋ยวก่อนนี่ยังไม่จบ เพราะส่วนที่หลายคนมองข้ามไป ก็คือการพิสูจน์ที่ชัดเจนจากภาพในวัยเด็กของเธอ แม้จะเผชิญกับการสอบสวนและข้อสงสัยมากมายหู ซินอี้ก็ยังสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม โดยเธอได้คะแนนสูงสุด ในกรุงปักกิ่ง จากการสอบรวมในวิชาศิลปะการออกอากาศและการเป็นพิธีกรด้วยคะแนนรวม สองร้อยเจ็ดสิบสี่ คะแนน นอกจากนี้เธอยังสอบผ่านการสอบวิชาชีพของมหาวิทยาลัยการสื่อสารแห่งประเทศจีน ได้สำเร็จด้วยคะแนน แปดสิบสามจุดศูนย์เจ็ด และได้อันดับที่ สิบเจ็ด ของประเทศ ซึ่งเป็นผลงานที่น่าประทับใจมากสำหรับนักศึกษาที่เพิ่งเข้าสู่โลกแห่งการแข่งขันนี้ สำหรับมหาวิทยาลัยการสื่อสารแห่งประเทศจีน หรือ ซี ยู ซี นั้น เป็นสถาบันชั้นนำที่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางในด้านการออกอากาศและสื่อสารมวลชนของจีนมันเป็นเหมือนโรงเรียนฝึกพิธีกร และผู้ประกาศข่าวระดับประเทศที่ผลิตดาราและผู้เชี่ยวชาญมากมาย เช่นพิธีกรรายการโทรทัศน์ชื่อดังต่างๆ ซึ่งทำให้การสอบเข้าที่นี่แข่งขันสูงมาก และคะแนนที่หู ซินอี้ได้มาถือเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความสามารถที่แท้จริงของเธอไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ภายนอก เมื่อวันที่ สิบสาม กันยายนที่ผ่านมาหู ซินอี้ได้แชร์ภาพจากพิธีเปิดภาคการศึกษา และประกาศอย่างเป็นทางการว่าเธอได้เข้าเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยแล้ว ในโพสต์นั้นเธอเขียนแคปชั่นว่า ฉันรัก ซี ยู ซี และ ซี ยู ซี ก็รักฉัน ทุกคนที่นี่น่ารัก และมีความสามารถกันมากๆ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสุขและความภาคภูมิใจของเธอในช่วงเวลานี้ ท่ามกลางกระแสความสงสัยในสังคมหู ซินอี้ยังคงยืนยันอย่างต่อเนื่องว่าเธอไม่เคยผ่านการทำศัลยกรรมใดๆเลยในบัญชีดูยินของเธอที่มีผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คนเธอระบุในโปรไฟล์ว่า ฉันไม่อยากเร่งรีบฉันอยากใช้เวลาเติบโตให้ดีให้พร้อมเหมือนเค้กที่อบมาอย่างสมบูรณ์และฉันไม่ได้ผ่าตัดจริงๆหยุดถามได้แล้ว ซึ่งเป็นคำกล่าวที่แสดงถึงความมั่นใจและการเตือนใจให้ผู้คนหยุดการตัดสินที่ไม่เป็นธรรม และนี่คือส่วนที่ทำให้เรื่องราวนี้ยิ่งน่าสนใจ ภาพวัยเด็กของหู ซินอี้ถูกเผยแพร่บนโลกออนไลน์ ซึ่งแสดงให้เห็นใบหน้าที่มีเสน่ห์และคมชัดมาตั้งแต่เด็ก โดยมีตาสองชั้นใบหน้าที่เล็ก และสันจมูกโด่งชัดเจนภาพเหล่านี้ได้รับคำชม และกำลังใจอย่างล้นหลามจากชาวเน็ต โดยมีคอมเมนต์เช่น คนที่ชอบกล่าวหาว่าเธอทำศัลยกรรมน่าจะไม่สามารถดูดีขนาดนี้ได้แม้จะผ่านการทำมาเองก็ตาม เป็นความอิจฉาล้วนๆ และอีกคนหนึ่งกล่าวว่า เธอสวยจริงๆ ไม่ว่าใครจะพูดอย่างไรก็ไม่อาจทำให้ความงามของเธอจางลงได้ ซึ่งพิสูจน์ได้ว่าความงามของเธอเป็น สิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติไม่ใช่ผลจากการแก้ไขใดๆ อย่างไรก็ตามแม้จะมีชื่อเสียงโด่งดังในช่วงนี้แต่หู ซินอี้ก็ประกาศชัดเจนว่าเธอไม่ต้องการเข้าสู่วงการบันเทิง หรือแสดงละครโทรทัศน์แต่อย่างใดเธอตอบโต้ต่อการโจมตีในโลกออนไลน์ว่า ข่าวลือที่เคยทำให้ฉันนอนไม่หลับในคืนวันหนึ่งตอนนี้กลายเป็นส่วนหนึ่งของเสียงก้องกังวานในเสียงพูดของฉันแล้วของขวัญแห่งการเติบโตนี้จะสะท้อนเบาๆอยู่ในทุกถ้อยคำที่ฉันกล่าว ซึ่งเป็นข้อความที่แสดงถึงการเติบโต และการเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ยากลำบาก แต่เดี๋ยวก่อนนี่คือจุดที่เรื่องราวอาจทำให้หลายคนเกิดความคิดเห็นแตกต่าง เพราะในสังคมที่มักตัดสินความงาม จากรูปลักษณ์ภายนอกการยืนยันว่าความสวยของหู ซินอี้เป็นธรรมชาติ อาจถูกมองว่าเป็นการต่อต้าน มาตรฐานความงามที่ถูกสร้างขึ้นโดยอุตสาหกรรมความงาม หรือบางคนอาจโต้แย้งว่าการสอบสวนแบบนี้เป็นการละเมิดความเป็นส่วนตัว แต่ในทางกลับกันมันก็อาจเป็นการส่งเสริมความซื่อสัตย์ในวงการที่แข่งขันสูงคุณคิดอย่างไร ความงามที่แท้จริงควรถูกพิสูจน์ด้วยวิธีการแบบนี้หรือไม่ และการตัดสินจากภาพในวัยเด็กเพียงพอที่จะปิดปากผู ข้อสงสัยหรือเปล่า แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ เราอยากรู้ว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ ขอบคุณที่มา South China Morning Post อ่านข่าวต้นฉบับได้ที่ นักศึกษาสาว โดนครูขอให้ลบเมคอัพก่อนเข้าสอบแต่ภาพชี้ชัดว่า สวยธรรมชาติ เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot k s dot co dot th slash special ขีด story slash new เก้าเก้าห้าหกเก้าหนึ่งห้า question mark am source เท่ากับ line today and medium เท่ากับ footer click ติดตามข่าวล่าสุดได้ทุกวันที่นี่ เว็บไซต์ เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot k s dot co dot th เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot k s dot co dot th slash question mark am source เท่ากับ line today and medium เท่ากับ footer underscore click